ประมวลภาพกิจกรรม มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมล็ดพันธุ์แห่งความรักอันยิ่งใหญ่ของฉือจี้ จากไต้หวันถึงพื้นแผ่นดินไทย หลังจากก่อตั้งมูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทยขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชาวฉือจี้ ยึดคำกำชับของท่านธรรมจารย์ โดยอาศัยแนวคิด อาศัยอยู่ใต้แผ่นฟ้าผืนใด ก็ต้องทดแทนคุณผืนดินแดนนั้น ตลอดระยะเวลา สิบแปด ปี อาสาสมัคร ดำเนินสี่ภารกิจแปดรอยธรรม ด้วยความตั้งใจ มกราคม มหาอุทกภัยในเมืองไทย ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากน้ำลดและกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ชาวฉือจี้ยังคงห่วงใยผู้ประสบภัยไม่เสื่อมคลาย
ดีใจจริงๆ เพราะว่าตอนน้ำท่วมมาพวกเราก็ลำบากกันมามากแล้ว พอมีคนมาช่วยเหลืออย่างเงี้ยเราก็ดีใจ
ผู้ซึ่งเคยได้รับการช่วยเหลือจากฉือจี้ จากโครงการว่าจ้างผู้ประสบภัย ทำความสะอาดฟื้นฟูหลังน้ำท่วม ต่างแปรเปลี่ยนความซาบซึ้งใจเป็นการลงมือทำ ทยอยเข้าร่วมขบวนการจิตอาสา ความมือลงเป็นผู้ให้ ช่วยเหลือบริจาคบรรเทาภัยน้ำท่วม
เราในฐานะที่เป็นคนไทย เราก็อยากที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับฉือจี้ที่จะ อาสาช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
สิ่งของบรรเทาภัย ถูกส่งมาจากไต้หวัน อาสาสมัคร นำน้ำใจจากชาวฉือจี้ทั่วโลก ส่งถึงมือผู้ประสบภัย หกพันแปดร้อยสามสิบสอง ครอบครัว ในกรุงเทพมหานคร นครปฐม และอำเภอบางปะอิน พระนครศรีอยุธยาด้วยตนเอง ความห่วงใยของฉือจี้ ยังรวมถึงผู้ป่วยโรคไตกว่า สี่หมื่น คนทั่วประเทศ เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมส่งผลให้โรงงานผลิตเวชภัณฑ์หลายแห่งได้รับผลกระทบ ฉือจี้จัดการบริจาคน้ำยาฟอกเลือด รวม หนึ่งหมื่น ชุด น้ำเกลือ สามหมื่น ถุง และชุด ไอ วี เซ็ต จำนวน หกหมื่น ชุด ให้แก่องค์การเภสัชกรรม เพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ป่วยฟอกไตในไทย กุมภาพันธ์ เปลวเพลิงเผาไหม้ทุกสิ่ง ทว่าขณะเดียวกันก็นำมาซึ่งความรักจากคนในสังคม อาสาสมัครฉือจี้ บริจาคสิ่งของและเงินช่วยเหลือฉุกเฉิน เพื่อฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ให้กับผู้ประสบภัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาสาสมัครฉือจี้ ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ชุมชน รวม หกร้อยหกสิบห้า ครอบครัว ปลายเดือนกุมภาพันธ์ เกิดเหตุเพลิงไหม้ศูนย์พักพิงผู้อพยพ บ้านอุ้มเปี่ยมใหม่ ของผู้ลี้ภัยชาวพม่าในจังหวัดตาก ส่งผลให้ผู้ประสบภัยไร้ที่อยู่อาศัย หลังจากชาวฉือจี้ในเมืองไทยทราบเรื่อง จึงเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังจังหวัดตาก
You know, you give one piece, two piece, I very happy.
ในครั้งนี้ อาสาสมัครมอบสิ่งของบรรเทาภัย ช่วยเหลือไปทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบหก ครอบครัว หวังให้ความรักของชาวฉือจี้ ยืนหยัดเคียงข้างให้พวกเขา ก้าวพ้นจากความทุกข์ในเร็ววัน ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีก่อน จากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ทำให้คุณสมศักดิ์กลายเป็นอัมพาต ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ภาระทุกอย่างจึงตกอยู่กับภรรยา และลูกชายที่กำลังศึกษาอยู่ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา ชาวฉือจี้เริ่มเข้าไปเยี่ยมเยียน ดูแลมอบความรัก ไม่เพียงนำเงินสงเคราะห์ไปช่วยเหลือ สอนและสร้างงานฝีมือให้ทำที่บ้าน แต่ยังนำกำลังใจไปมอบให้เป็นประจำต่อเนื่องทุกเดือน
เพราะว่าพวกเราครอบครัวเดียวกัน ร่วมสู่ร่วมทุกข์บนเส้นทางชีวิต
มีนาคม โรงเรียนฉือจี้เชียงใหม่ จัดพิธีมอบวุฒิบัตรสำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้น โดยในพิธี นักเรียนซึ่งสำเร็จการศึกษา ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น รวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน และคณะครูอาจารย์ ต่างร่วมกันแสดงภาษามือประกอบเพลงกตัญญุตากตเวทิตาสูตร ซึ่งพระสูตรบทนี้เคยจัดแสดงขึ้นเพื่อระดมทุนก่อสร้างอาคารเรียนเมื่อ แปด ปีก่อน การเติบโตขึ้นท่ามกลางจริยธรรมของฉือจี้ ทำให้ตระหนักถึงความสำคัญของความกตัญญูกตเวที ซึ่งในวันสำเร็จการศึกษานี้ ทุกคนต่างสืบทอดประเพณีของฉือจี้ เข้าร่วมพิธีเสิร์ฟน้ำชาสำนึกคุณ แด่คณะครูและผู้ปกครอง ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จทางด้านวิชาการ ทว่ายังแสดงให้เห็นถึงความกตเวทิตา รู้คุณและสำนึกคุณ พี่น้องชาวพม่า คุณดาวและสามี เดินทางเข้ามาทำงานรับจ้างในไทยนานนับสิบปี ทว่าในเดือนตุลาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ กลับตรวจพบว่าคุณดาวป่วยด้วยโรคไต ต้องเข้ารับการฟอกไตอย่างต่อเนื่อง ณ ช่วงเวลาอันมืดมิดที่สุดของชีวิต ราวกับไร้ซึ่งความหวังใดๆ ด้วยการแนะนำของแพทย์โรงพยาบาลเสนา ฉือจี้จึงมีโอกาสได้เข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ฉือจี้ไม่เพียงสงเคราะห์ค่าใช้จ่ายในการฟอกไต ยังได้มอบเงินจุนเจือในการดำเนินชีวิตและสิ่งของที่จำเป็นต่างๆ ต่อมายังได้ช่วยให้คุณดาวได้รับการผ่าตัดใส่หลอดเลือดเทียมเพื่อฟอกเลือดทางช่องแขน ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อให้เธอสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณมากครับทุกคนนะ
ขอบคุณที่ทุกคนที่มาช่วยหนู
ที่มาช่วยเหลือ
แล้วก็ให้หนูได้ ชีวิตที่อยู่ต่อไปค่ะ ถ้าตอนแรกหนูก็คิดว่าหนู ไม่ได้รักษาแล้วก็หนูก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
เมษายน หลังจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยผ่านพ้นไป อาสาสมัครฉือจี้ในเมืองไทย ยังได้รณรงค์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อสืบทอดบุญสัมพันธ์กับพี่น้องในชุมชนต่างๆ ทั้งในหมู่บ้านหันษา หมู่บ้านเอื้ออาทร หมู่บ้านศิวารัตน์สอง หมู่บ้านกลาโหม รวมถึงครอบครัวบุญคุณ และนักเรียนทุนการศึกษาฉือจี้ในเขตคลองเตย แม้จะแตกต่างด้วยบทบาททางสังคม แต่คนทุกเพศทุกวัย ต่างมาร่วมเป็นผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อม ร่วมกันเก็บรวบรวมสิ่งของรีไซเคิล เพื่อบริจาคมอบให้กับชาวฉือจี้ อาสาสมัครในจังหวัดนครสวรรค์ และอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ต่างก็มาร่วมผลักดัน ช่วยลดขยะ โดยเริ่มต้นจากตนเอง เพื่อดูแลรักษา ดาวเคราะห์สีน้ำเงินใบนี้ของเรา เดือนเมษายน ซึ่งตรงกับวันปีใหม่ไทย ชาวฉือจี้ในนครสวรรค์ จึงจัดกิจกรรมร่มโพร่มไทร รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุขึ้น ณ วัดเขาทอง ให้ลูกคุกเข่าต่อหน้าบุพการี ยกน้ำชาสำนึกคุณ หวนตระหนักว่าการทำความดีและทดแทนคุณ ต้องลงมือทำโดยทันที พฤษภาคม สี่สิบหก ปีที่ผ่านมานี้ ชาวฉือจี้ต่างร่วม ทำเพื่อพุทธศาสนา ทำเพื่อมวลชีวัน อย่างเป็นรูปธรรม ในวันอาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันสำคัญทั้งสาม อันได้แก่ วันวิสาขบูชา วันแม่สากล และวันฉือจี้สากล
ให้เหมือนกับเป็นการชำระล้างจิตใจเรา แล้วก็นึกถึงสิ่งที่เราควร ถ้าเรามีเราควรจะแบ่งปันกับคนที่เขาเดือดร้อนกว่าค่ะ
ชาวฉือจี้ในเมืองไทย จัดพิธีสรงน้ำพระขึ้น พร้อมกับชาวฉือจี้ในประเทศต่างๆทั่วโลก รวมกว่า สามสิบ ประเทศ อาสาสมัครฉือจี้เดินเข้าสู่รั้วโรงเรียน เดินทางเยี่ยมบ้าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฉือจี้มอบทุนช่วยเหลือนักเรียน ทั้งในกรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา และอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี รวม สี่สิบสอง โรงเรียน โดยแบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษา ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และระดับมัธยมศึกษา ทุนละ สองพัน บาท มีผู้ได้รับทุนการศึกษาสานฝันเล่าเรียน รวม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก คน ในวันมอบทุนการศึกษา เหล่านักเรียนยังได้นำกระปุกออมบุญที่ได้รับเมื่อปีที่ผ่านมา นำกระปุกมอบกลับคืนแก่อาสาสมัคร ร่วมเป็นพระโพธิสัตว์น้อย ช่วยเหลือผู้อื่น สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนฉือจี้เชียงใหม่ จัดพิธีเปิดอาคารเรียน แผนกมัธยมศึกษาขึ้น เป็นโรงเรียนแห่งแรกนอกเกาะไต้หวัน ที่ก่อสร้างและบริหารการศึกษาโดยฉือจี้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เริ่มดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนแผนกมัธยมศึกษาขึ้น ด้วยความมุมานะพยายาม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา วันนี้จึงเปิดใช้อาคารเรียนแผนกมัธยมอย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาที่ดี แก่ลูกหลานทางภาคเหนือของไทย มิถุนายน หวังให้สมาชิกในสังคม ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน หว่านเพาะแนวคิด ทุกคนคือจิตอาสา ร่วมปลุกกุศลจิตในหัวใจ ชาวฉือจี้ในเมืองไทย จัดอบรมอาสาสมัครจิตอาสารุ่นที่ เจ็ดถึงสิบ ขึ้น ทั้งในกรุงเทพมหานคร ราชบุรี และนครสวรรค์ เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งเคยไปศึกษาดูงานฉือจี้ที่ไต้หวัน และจิตอาสาคัดแยกขยะรีไซเคิลในชุมชน รวม สองร้อยห้าสิบแปด คน เข้าร่วมเรียนรู้วิถีโพธิสัตว์ฉือจี้ ในภาคทฤษฎี ได้เรียนรู้ถึงแนวคิดและจิตวิญญาณ ในภาคปฏิบัติจึงลงลึกในด้านการกุศล การรักษาพยาบาล การศึกษา และงานด้านจริยธรรม ขอให้ผู้มีจิตศรัทธาในสังคม มาร่วมเป็นครอบครัวจิตอาสามากยิ่งขึ้น ร่วมผลักดันสีภารกิจแปดรอยธรรมของฉือจี้ต่อไป กรกฎาคม ด้วยความรักและห่วงใยเหล่าเยาวชน ดุจดังบุตรหลานของตนเอง อาสาสมัครฉือจี้ราชบุรี ได้จัดค่ายต้นกล้าคุณธรรมขึ้น เพื่อให้นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาและผู้ปกครอง ได้เรียนรู้ร่วมกัน อีกทั้งยังขยายความรักให้ยิ่งใหญ่ เรียนรู้ดูแลคนในครอบครัวตน รู้จักแบ่งปันเผื่อแผ่ดูแลผู้อื่น เพราะเหล่าเยาวชน คือความหวังของสังคมในวันข้างหน้า สิงหาคม เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ อาสาสมัครฉือจี้ในเมืองไทย ร่วมจัดกิจกรรมรำลึกคุณบุพการีขึ้นในโรงเรียนต่างๆ นักเรียนซึ่งได้รับทุนการศึกษาจากฉือจี้ นอกจากจะได้กล่าวคำขอบคุณแล้ว พวกเขายังได้ยกน้ำชา ป้อนอาหาร และล้างเท้าให้กับบุพการี ถ่ายทอดความรักอันลึกซึ้ง ระหว่างพ่อกับแม่และลูกน้อย เด็กๆหลายคนกำพร้า ขาดพ่อหรือแม่ ดังนั้นถึงแม้จะเป็นวันแม่ แต่ทั้งบิดาและมารดา ต่างก็มีความสำคัญเฉกเช่นเดียวกัน
แม้เพียงครึ่งวัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา บรมราชินีนาถ และ หกสิบ พรรษา สยามกุฎราชกุมาร วันที่ เก้า สิงหาคม อาสาสมัครฉือจี้ จึงได้จัดกิจกรรม ออกหน่วยแพทย์อาสา เยี่ยมแม่ในเรือนจำหญิงราชบุรีขึ้น คณะแพทย์พยาบาล และจิตอาสามากกว่า สองร้อย ท่าน ร่วมกับอาสาสมัครฉือจี้ จัดการตรวจรักษาโรคทั่วไป และตรวจฟันให้แก่ผู้ต้องขังหญิง รวม ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน พร้อมทั้งอาศัยเดือนสิงหาคม เดือนแห่งวันแม่ เยี่ยมเยียนผู้ต้องขังหญิงที่มีลูกน้อย เพื่อพูดคุยปลอบโยน และดูแลจิตใจ ปลอบโยนจิตวิญญาณ ใส่ใจสุขภาพร่างกาย ให้เหล่าผู้ต้องขังได้สัมผัสกับความอบอุ่นจากสังคม ชาวฉือจี้ ยังได้เดินทางไปเยี่ยมสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดสงขลา โดยจัดชั้นเรียนให้แก่เยาวชน ที่เคยข้องเกี่ยวกับยาเสพติด ให้พวกเขาเข้าใจถึงพิษภัยของสิ่งเหล่านี้ อาสาสมัครยังอาศัยละครสั้น ให้เหล่าเยาวชนทั้ง เจ็ดสิบห้า คน ได้เห็นว่า พ่อแม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากเพียงใด เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว จากนั้นให้พวกเขาลองคิดทบทวน ว่าสองมือของตนยังสามารถทำความดีอะไรได้บ้าง กันยายน เทศกาลไหว้พระจันทร์ในปีนี้ อาสาสมัครฉือจี้ จัดกิจกรรมจำหน่ายขนมไหว้พระจันทร์เพื่อการกุศลขึ้น โดยนำรายได้สมทบกองทุนก่อสร้างศาลาจิ้งซือในเมืองไทย จิตอาสาซึ่งมาช่วยงาน ประกอบด้วยเหล่านักศึกษา แม่บ้าน หรือแม้แต่บรรดาผู้สูงอายุ แม้จะเป็นการทำขนมไหว้พระจันทร์ครั้งแรกของอาสาสมัครหลายท่าน แต่เคล็ดลับที่ดีที่สุดก็คือ ความตั้งใจ ทุกคนแบ่งงานกันทำอย่างมีระบบ บ้างรับผิดชอบห่อไส้ บ้างรับผิดชอบบรรจุภัณฑ์ ตลอดระยะเวลา สิบ วัน มีผู้มาร่วมงานมากกว่า ห้าร้อย คน เสียงเปียโนอันไพเราะ ประกอบกับเสียงขับขานบทเพลงอันจับใจ อาสาสมัครร้านหนังสือจิ้งซือ จัดคอนเสิร์ตการกุศลขึ้น โดยเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติเกือบ ห้าร้อย ท่าน ร่วมน้อมจิตอธิษฐานเพื่อเมืองไทย พร้อมทั้งขอรับบริจาคสมทบกองทุนก่อสร้างศาลาจิ้งซือ การแสดงเปียโนโดยนักเปียโนในโลกมืดชาวไต้หวัน มิสเตอร์ฉือเจ๋อเฉิง และศิลปินเสียงโซปราโน คุณหลินฉืออิน ดนตรีเป็นภาษาสากลที่ดีที่สุด วัฒนธรรมไต้หวัน ผสมผสานกลมกลืนกับงานส่งเสริมจริยธรรมนี้ แสดงให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของฉือจี้ ที่ไม่มีการแบ่งแยกซึ่งกันและกัน อาศัยตัวโน้ตดนตรี ถ่ายทอดเรื่องราวความดีให้กว้างไกลออกไป ตุลาคม ก่อนเทศกาลถือศีลกินเจ อาสาสมัครจัดพิธีอธิษฐานบุญถือศีลกินเจขึ้น ณ ศูนย์การเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมฉือจี้ รณรงค์ให้พี่น้องในชุมชน และครอบครัวบุญคุณ ร่วมปกป้องชีวิตสรรพสัตว์ รักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง และยังช่วยถนอมสิ่งแวดล้อมโลก อาศัยการร่วมทำดีถือศีลกินเจ เชิญชวนผู้คนตอบรับโครงการกินเจ หนึ่งร้อยแปด วัน ผลักดันกิจกรรม การรับประทานน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก ให้ทุกคนสืบทอดกุศลจิต ตั้งปณิธาน แล้วลงมือทำ เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องชาวไทย หันมารับประทานพืชผักให้มากขึ้น ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจตลอด เก้า วัน อาสาสมัครฉือจี้ในกรุงเทพมหานคร จึงได้ปรุงอาหารเจบริการผู้มีจิตศรัทธา ทั้งในหมู่บ้านหันษา ธนาคารเมกะสากลพาณิชย์สำนักงานใหญ่ และซีทีสปาไลฟ์ หรือแม้กระทั่งชาวฉือจี้ในจังหวัดภูเก็ตเอง ก็ร่วมกันปรุงและจำหน่ายอาหารเจเพื่อการกุศล ทุกคนรวบรวมพลังแห่งกุศล เสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ส่งผลให้มีผู้ร่วมรับประทานอาหารเจมากกว่า ห้าพันสามร้อย คน รวมเป็นส่วนหนึ่งในการปกปักรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการเลือกรับประทานอาหารเจ พฤศจิกายน ต้นปีที่ผ่านมา ชาวฉือจี้จัดการบริจาคช่วยภัยหนาวขึ้นในพื้นที่ผาตั้ง จังหวัดเชียงราย ปลายปี อาสาสมัครยังได้เดินทางไปมอบความอบอุ่น ให้ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก บ้านห้วยผึ้งจังหวัดเชียงราย และโรงเรียนฉือจี้เชียงใหม่ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับมูลนิธิดวงแก้ว จัดการบริจาคผ้าห่มฉือจี้ และเสื้อผ้ามือสอง ให้แก่พี่น้องในจังหวัดน่าน และจังหวัดกาญจนบุรี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่น้องชาวไทยประมาณ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ผ่านพ้นฤดูหนาวได้ด้วยความอบอุ่น ชาวฉือจี้ทั่วโลก ระดมกำลังอาสาสมัคร ออกขอรับบริจาคน้ำใจ เร่งรุดช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากพายุเฮอริเคนแซนดี้ ในภาคตะวันออกของสหรัฐอเมริกา แม้พื้นที่ประสบภัยจะอยู่ห่างออกไปอีกซีกโลกหนึ่ง แต่อาสาสมัครฉือจี้ในเมืองไทย อาศัยแนวคิด มอบความเมตตาแม้ไม่ใช่ญาติมิตร มอบความกรุณาดุจตนเองประสบทุกข์ อาสาสมัครอาศัยแหล่งรวมผู้คน ทั้งสถานที่บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย กิจกรรมแนะนำฉือจี้ ตลาด โรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้า เพื่อดำเนินการขอรับบริจาคอย่างต่อเนื่อง เร่งส่งน้ำใจจากผู้คนในสังคม ไปถึงมือพี่น้องผู้ประสบภัยในภาคตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ธันวาคม สมาคมแพทย์อาสาฉือจี้นานาชาติในเมืองไทย และอาสาสมัคร ร่วมกันจัดกิจกรรม ปลูกข้าว มอบรัก อิ่มบุญ ขึ้นณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะสารพระ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี โดยอาศัยการทำนาตามวิถีเกษตรอินทรีย์ พร้อมทั้งนำข้าวบุญที่ได้จากผืนนาทั้ง สิบสอง ไร่นี้ ไปเลี้ยงผู้ป่วยในโรงพยาบาลวัดเพลง ส่งมอบให้แก่ผู้ต้องขังในเรือนจำหญิงราชบุรี และหวังให้ผืนนาแห่งนี้เป็นต้นแบบแห่งวิถีเกษตรอินทรีย์ ผลักดันให้พี่น้องชาวนาในพื้นที่มาร่วมตอบรับ ส่งเสริมแนวคิดการมีสุขภาพดีที่แท้จริง นอกจากนี้ยังนำเมล็ดข้าวมาทำการอวยพรกุศลปัญญา เพื่ออวยพรและขอบพระคุณผู้มีจิตศรัทธา ที่ร่วมเสียสละให้แผ่นดินไทย โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาคือคุณหมอผู้ใจบุญที่แท้จริง รักษาโรค รักษาคน และยังรักษาใจ ตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมา อาสาสมัครฉือจี้ในเมืองไทย ใช้หัวใจเสียสละด้วยความรัก ทุ่มเทดำเนินภารกิจฉือจี้สี่ประการ ปลอบโยนพี่น้องผู้ทุกข์ยาก ท่านธรรมจารย์เจิ้งเหยียน ยังได้กำชับว่า ภาระหน้าที่ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือ การเชิญชวนพระโพธิสัตว์ หวังให้สถานธรรมระยะแรกของฉือจี้ในเมืองไทย แสดงศักยภาพเพื่อเป็นสถานธรรมของผู้คน ขอพวกเราร่วมแรงร่วมใจ ทำให้ผู้คนในสังคม ได้ร่วมเดินบนวิถีโพธิสัตว์ ร่วมสร้างบุญ สร้างความอยู่เย็นเป็นสุข ตราบนานเท่านาน